Wow.
มาแล้วมาแล้วจาน อั๋นมาแล้วจาน อั๋นไปนำแน่ครับจาน อั๋นไปนำแน่ มื้อนี้จาน อั๋นสิพามาเก็บบักหอยครับ บักหอยพันธุ์เกษตรครับอยู่ในกระชังน้ำจาน อั๋นเลี้ยงไว้ครับ หอยมีแต่หอยใหญ่ๆครับ ใครอยากกินก็สั่งเอาเด้อ ของดีมีหน่อยเด้อครับเด้อ แบบเพียบเลย สวยๆงามๆลูกสวยๆงามๆ นี่มือจาน อั๋นพามาเก็บบักหอย เก็บบักหอยเอาไปปล่อยครับ บ่ได้เอาไปเฮ็ดกินเด้อครับเอาไปปล่อย ขอบขอบคุณไอ้ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี น้องน้องอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับที่เขามากดติดตามในช่องไอ้จาน อั๋นนำแน่ เจ โอ วัน อ่า Official ครับ
เอามันลูกงามตัวล่ะมันฮอดโลป่ะเนี่ย
ประมาณโลนึง
โลนึง
อ่าตอนนี้ผู้ติดตามจาน อั๋นครับมาตรวจงานครับ จาน อั๋นจะไปเก็บหอยครับเอาไปปล่อยครับ
อ๋อ โอ้
อ่าลูกใหญ่ๆครับดูสิ
เอา
พันธุ์เกษตรครับ
เอามันใหญ่อยู่ตัวนี่มันใหญ่กว่าบ้านเฮาอยู่ตัวนี่
มีนใหญ่ใหญ่ใหญ่
บ่แม่นแม่พันธุ์มันบ่
ก็แม่พันธุ์มันแหละถึงจะเอาไปขยาย
เอาบ่ เบิดบ่ไป
ยัง
โอ้
โอ้ลูกออกมาเป็นดำๆเลย
ซื้อมาโลเท่าไหร่
โลละเก้าสิบเก้าบาทครับ
โอ้ซื้อแพงอยู่ตัวนี่
ซื้อมาจากในเน็ตครับ
โอ้
เออ
โอ้
เนี่ยเอามาขยาย
ใหญ่อยู่ ป๊าด
ลูกใหญ่ อ่า
ใหญ่อยู่ตัวนี้
เอาขอบคุณ FC อีหลาหน่อยเนี่ย
คุณค่ะ ขอบคุณ FC หลาหน่อยนะจ้า ที่เขามากดติดตามจาน อั๋น นำแน่
เจล
จี โอ วัน Official จ้า เบิ่งหอย
หอยงามๆปาด
มันมีมันมีอะไรเอ้ามันคือเกลี้ยงดีแท้
อืม อืม งัวลูกใหญ่ๆ
แสดงว่ามันบ่มีสาหร่ายติดตรงนี้มันเกลี้ยงดีอยู่
อืม
โอ้ งามเว้ย
เลี้ยงธรรมชาติครับ ไม่ได้ให้หัวอาหารอะไรเลย
บาดมือบ่ล่ะเนี่ย
อืม
โอ้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันตัวนี้เนาะ
ตอนนี้ผู้ติดตามจาน อั๋นครับ อ่า น้องการ์ตูนครับ
แม่การ์ตูน
<laughs>
<laughs>
มาดูหอยครับ
หอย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  หอยหน่วยใหญ่ๆ เอา
วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สิงหาสิมาฮอดนี่ครับ นะได้ยินว่าบอสโจบอกว่าที่นั่งในการเรียนโซเชียลนะ เจ ว่า เจ โอ ทู ครับ ในรอบสองนี่ใกล้สิเต็มแล้วฟ้าวครับ นะผมนี่กับมือใหม่ครับผู้ติดตามแรกๆก็ร้อยกว่าๆเนาะเมื่อไปถ่ายคลิปนั่นมัน อ่าสองร้อยขึ้นมาสามร้อยสี่ร้อย นะตอนนี้ปาไปเกือบเจ็ดร้อยเกือบแปดร้อยก็เป็นแปดร้อยคนแล้วครับผู้ติดตามนี่คือช่องเล็กๆครับเริ่มต้นจากศูนย์อีหลีนะมือสั่นใจสั่นๆนะบ่กล้าเข้ากล้องบ่กล้าสู่กล้องนะครับนะ เรียนมันมีประโยชน์หลายอย่างเฮาเอาไปต่อยอดธุรกิจของเฮานะเอาไปต่อยอดไอ้ชีวิตประจำวันของเฮาก็ได้นะดีกว่าอยู่ซื่อๆครับดีกว่าอยู่ซื่อ นะ ทิ้งความอายออกไป นะเอาหน้าด้านเข้ามาไว้นะเอาความตลกหกห้านะเปิดใจให้ออกมานะในการทำโซเชียลนะเรามันก็สร้างรายได้เพราะเราเห็นรายได้ของเฮาได้ขึ้นมานี่ นะมันจะมีความภูมิใจครับผมก็ไต่ในระดับที่แบบเริ่มต้นจากศูนย์อีหลีนะไปเบิ่งว่ามันสิได้ฮอดเท่าใด
เอาคือสิล้าง ขาวได้เลยนะ ไปว่ามันคือเกลี้ยง
บักหอยครับบักหอย หอยลูกโตๆครับ หอยลูกโต